ครับพี่น้องผมกับคุณพ่อสอเนาะครับเนาะ จูไฟไว้เนี่ยเด้อ จูไฟไว้ผู้ใดที่คิดฮอดถามถึงคุณพ่อสอจริงๆต้มงูดังแห อ่าสัวงูอ่าฉีเตี้ยงูปลางูกินปลานี่ถนัด แต่ว่าตามที่บอกบ้าปามไว้แหละครับว่า บ้าปาม เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นของเฮาเนาะครับเนาะช่วงนี้ตัดไม้ตัดไม้อย่างเดียวเลย บ่มีว่างบ่ได้ให้บ่าวมีได้พูดได้จาเลยพี่น้อง ก็ย่อมอยู่ ไปใส่คักกระดอกกระแด่ครับพวกมือ
หาเงิน
หาเงิน
บ่มี ได้
หาเงินได้มื้อละจักบาท
บ่ได้แล้วมื้อละร้อยบางเทื่อ
เสียมื้อละร้อย เอาไปพี่น้องฟ้าเปิดฟ้าครึ้มฟ้าเปิดฟ้าครึ้มไปหานกป่ากันดีกว่าพี่น้องผมไปลุย ช่วยเด้อช่วยเด้อ เชียงเชียงมีบ่ข้าวที่ไปขีดตูด เออต้มไว้ ไปพี่น้องผม ไปกับบ่าวมี ไปกับบ่าวมี ไปหาอยากหากินนี่แหละครับฟ้าแจ้ง จริงๆนี่ตีห้าประมาณตีห้ายี่สิบห้านาทีพี่น้องบ่าวมีมาย่ำเด้อครับเด้อ โอ้ ดินทรายประมาณตีห้ากว่าตีบ่ถึงตีห้าเครื่องพี่น้องเย็นนี่ บ่ถึงตีห้าเครื่องแต่ว่าฟ้ามันแจ้งซื่อๆเนาะครับเนาะเฮาก็บ่จักสิว่าจังไดแต่ว่าก็เอาไปพี่น้องผม ไป บ่าวมีสิพามาหานกป่าพี่น้อง นกป่าบ้านบ่าวมีหลายๆนี่ก็แม่นเห็นบ่นี่ พอดี พอดีกินพอดีกินเฮาสิมาจัดการนกป่าของ อ่า จากฤษณะพี่น้องเพิ่นเป็นตำรวจอยู่บ้านบ่าวมี นี่เฮียนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เฮียนเพิ่นเฮาสิมาจัดการไก่เพิ่น เดี๋ยวปะพี่น้องเฮาสิมาจัดการไก่เบิ่งว่าบ่าวมีสิสามารถเฮ็ดได้บ่ นะครับเนาะเบิ่งว่าบ่าวมีสิสามารถเฮ็ดได้บ่ เฮาสิมาจัดการไก่ตำรวจกันพี่น้อง เอาไปใส่เบิดพี่น้อง ไปใส่เบิด ไปใส่เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่าวมีอุตส่าห์เลี้ยงไว้เนาะปะ อย่าว่าอาปาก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  อาปาก อาปากอาปากอาปาก อิหยังวะ มันอยู่ไสวะ มันอยู่ไสวะ ไปใส่บ่พี่น้อง นกป่าพี่น้องนกพิราบเฮา ไปใส่ คือสิโพดแท้ คือสิโพดแท้คือสิโพดแท้ เอ๊ะ เอ๊ะ ถึงเข้าไปบ่มี อิหยังวะ เอาจั่งใดดีพี่น้องเอาจั่งใดดีพี่น้อง หลังคาบ่มี ไปหาเกินได้พี่น้องหาเกินได้ มีแต่ข้องหนูพี่น้องมีแต่ข้องหนู เต็มอยู่เดี๋ยวบ่าวมีสิดักหนูเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนเป้าหมายแล้วบ่าวมีสิดักหนูมีแต่ข้องหนู เต็มอยู่พี่น้อง มีแต่ข้องหนูเต็มอยู่หนูทองขาว หนูทองขาวหนูทองขาว เดี๋ยวบ่าวมีสิดักหนูพี่น้อง ด้วยเหยื่อด้วยเหยื่อนี่พี่น้องด้วยเหยื่อนี่ ดักหนูหนู มันเป็นข้องเป็นข้องอยู่ พี่น้องเนาะเฮาสิดักหนูเด้อพี่น้องเด้อว่านเขาก่อน ว่านเขาไปก่อน เอาพี่น้องเริ่มจัดการ ด้วยเครื่องดักของเฮาพี่น้อง พี่น้องไป เรียบร้อยครับเป็นวิธีดักหนูทองขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ถูกต้องเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกัน ว่าสิเป็นจังใด ไปเอาไปพี่น้อง เราก็ได้ดักเรียบร้อยไปในป่านี้แล้วพี่น้อง ป่านี้แล้วเนาะครับเนาะบริเวณนี้ เป็นป่าหนูหลายพี่น้องผม ไปเอา ถอยพี่น้องผมถอยบาทนี่จังมายามเนาะพี่น้องเนาะ มีนกบ่พี่น้องแต่เกานก แต่เกานกป่านอนน้ำปลาปอดดีดีเด้ แต่เกานกป่าไหมพี่น้อง นอนน้ำปลาปอดดีดี ไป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  นกพิราบพี่น้องนกพิราบเต็มให้หน้าเลย นกพิราบเต็มให้หน้าเลย เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการเดี๋ยวจัดการพี่น้อง ได้ผลพี่น้องผมได้ผล ได้ผล นกป่าพี่น้องผมนกป่า นกป่าพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการที่ติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง จังไดล่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากพี่จากน้องทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านกับบรรยากาศแนวนี้ฝนฟ้าครึ้มฝนตกพี่น้องผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดไปล้วนเป็นคอนเทนต์เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปคิดนั่นคิดนี่บ่าวมีฮู้ว่าพากันคิดหลายแท้ผู้นั้นผู้นี้ลงคนก็เข้ามาด่าบ่าวมีแต่ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดไปทางนี้ทางนั้นเป็นคอนเทนต์เด้อครับเด้ออย่าไปคิดว่าเอาพอมอด ได้เวลาพวกหนูตอนไหนเฮา
สวยอะไรเดี๋ยวเขาไปเกี่ยวหญ้าให้ข้ากัน
สวยเจียวหญ้าก่อนเฮาก็เลิกตอนไหนนี่
เลิกเลิกเลยเลิกงาน
ตอนเลิกแม่น
มาเมื่อคืนมาตีสี่
โอ้ยมันสิไหวสมอเบิ่งแล้วคันบ่มีแนวคันบ่มีตัวซอย
นอนแล้ว
เจ้าขวดโอ้นอนแล้วไปพี่น้องผมสวยๆเดี๋ยวขวหนูสู้กินแต่มันต้องได้ลกคนเองนี่แหละปัญหามีเทียนจักหน่อยเดี๋ยวบ่าวมีลกเองเนาะพี่น้องเนาะไปเฮาไปลุยเห็ดต่อพี่น้อง เฮาไปหาเห็ดในโรงเรียนต่อว่าสิไปจังไดสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะอืม ไป ไปลุย เอา ได้บ่ได้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อืม มันกะ สิบ่ได้นั่นล่ะว่ามันเกิดเทียละดอกเป็นเห็ดที่ผู้ใดก็ต้องการเพราะว่ามันเกิดเทียละดอกพี่น้อง เขาเจ้าสิเข้ามาเบิ่งได้ไปเทียละดอกเขาเจ้าก็ดี ดีใจเด้ เมื่อนั้นบ่าวมีเฝ้าไว้นี่บ่าวมีเอาหยังปกไว้ ดอกหนึ่งอยู่นี่คักๆเห็ดไข่โพนงามๆเอาปกไว้กลับมายังมื้อแลงบ่าวมีว่าสิมาเอาเสียซ้ำพี่น้อง บ่ได้กินเด้อ เนี่ย อืม แล้วล่ะพี่น้อง อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง อืม พาเบิ่งเห็ดไข่งามๆเห็ดไข่โพนงามๆคันอยู่นี่เป็นดอกสีขาวบริเวณนี่ดอกใหญ่ทอฝ่ามือนี่พี่น้อง คันมันเกิดคือทอฝ่ามือเลย แต่ทางนี้ทางนั้นมันบ่เกิดนี่แล้วล่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ